สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผมคลิปนี้นะครับเราจะมาประยุกต์นะครับ เอาแบบฝึกหัดที่เราได้ทำเมื่อตะกี้นี้นะครับ มาเข้าในเพลงนะครับ ว่าเอ๊ะพอเราเข้าเพลงแล้วเรามักจะร้องติดใช่ไหมครับปัญหาของเราคือเวลาเราร้องสูงเนี่ยเรามักจะติดคอหรือกลัวหรือว่าร้องไม่ถึงใช่ไหมครับทีนี้เราเอาลองเทคนิคนะครับที่เมื่อกี้เราฝึกกันไปมาประยุกต์ใช้กับเพลงนี้ดูนะครับเพลงนี้ก็คือเพลง Serenade นะครับของ Enrico Toselli นะครับแต่หลายๆคนน่าจะพอจะคุ้นหูคุ้นทำนองมากนะครับ เอ้ย เฮ้ย น่าจะเคยได้ยินนะครับก็ผมจำได้เพลงนี้นะครับไม่รู้จักเลยแต่ว่าเคยได้ยินนะครับคุณสุเทพ ประยูรพิทักษ์ที่ร้องเพลงป่าลั่นนะครับ ตอนนั้นออกรายการตีสิบหรือ ของคุณวิทยวัฒน์เนาะแล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยเวลาเขาวอร์มเสียงเนี่ยเขาก็ฝึกจากเพลงนี้แหละแต่ว่าเขาแปลงเนื้อเป็นไทยจำได้เลย ตีโอเลี้ยงแก้วหนึ่งอะไรสักอย่างเนี่ยจะจำเนื้อไม่ได้นะครับแต่ว่าเราก็เลยอ๋อเพลงนี้เองเหรอชื่อเพลง Serenade นะครับโอเคนะครับทีนี้เราเอาแบบฝึกหัด เมื่อกี้ก็คือการใช้ การหาวนะครับการใช้บอใบไม้นะครับมาช่วยนะครับทุกครั้งเวลาที่เราเริ่มเนี่ยบางทีเราอาจจะเริ่มด้วยตำแหน่งการร้องเพลงที่ไม่ค่อยถูกต้องหรือว่าเราอาจจะใช้คอให้เราเริ่มจากการ ทำหาวสั้นๆก่อน เดี๋ยวลองดูครับ บา ทีนี้เราร้องต่อกัน บา บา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  บา บา บาบาบา บา ครับ
บา บา บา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  บา บา บาบา บา
กูดทีนี้ให้เราต่อกัน ติดแล้วปุ๊บบา โอเค
บา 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 บา
โอเคทีนี้หางเสียงตรงนี้ให้ได้ให้ยาวให้ครบนะครับเราลองร้องลมเดียวได้ไหมไม่ต้องแบบแบ่งได้ไหม
ได้
บา บา ครับแขม่วพุงหายใจ
บา บา
โอเคทีนี้พอโน้ตเริ่มสูงนี่นะครับ อย่าไปกลัวนะครับให้เรา ร้องต่อกันเหมือนเดิมเท่าเดิมนะครับ เท่าเดิมนะครับ นะร้องต่อเลยเหมือนกับเราสี่ไวโอลินเนี่ย โอเคไหมโอเค เห็นไหมง่ายจะตายไม่เห็นยากเลยนะครับง่ายกว่าเดิมเนอะเมื่อก่อนเราร้องติดคอกว่านี้เนาะ ร้องแต่ต้นถึงประโยคถึงตรงนี้ครับ
บา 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 บา
แค่นั้นเองพอได้ให้ครบจังหวะด้วยนะครับดาดีดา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  หนึ่ง บาอีกทีหนึ่งแล้วทั้งหมดสองรอบโอเค
บา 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 บา
หนึ่งสองสาม
ตรงนี้
โอเคนี่พอเราใส่เนื้อ อย่าเพิ่งใส่เนื้อนะครับเราร้องเป็นบอยไม้ก่อนแต่ว่าเราเอาสระเข้ามาใส่ใช่ไหมอย่างเช่นว่า Come un sogno d'oro ใช่ไหมครับก็คือ โบเบโบเบนบอนบอนโบ โบบีโบเบ โบ เบบีบีโบโรโบ บีเรบาโบริโบเร อีเดบอบู เนี่ยครับใส่บอใบไม้ไปก่อนโอเคไหม
บา บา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  บบีบ บ บ บี บีบาบา บีบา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 บีบาบิว
Good
บ บาบาบอนบอนบบบบีบ บ บีบ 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 บบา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 บู
อย่าเร่ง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 
ครับ
พยายามให้นิ่งบอยเบลบาบาบี บอยเบบาบอยบาบีบาโบบาบิว ลีนมาที่ตัวนี้อกเราไม่แฟบนะครับแล้วก็ บีบอยเบบอยบิวอย่างเงี้ยนะครับโอเคทีนี้ลองอีกรอบหนึ่งใส่บอยไม้อีกรอบหนึ่งนะครับแต่ต้น
โอ เป็นโบโบโบ
อันนี้เราติดจมูกนะโบ อย่าพุชลงที่นี้ บอ เบนบอนบอยบอ
โบ เป็นโบโบโบ
โอเคซ้อมกว่านี้อีกครับหนักไปไม่ต้องพุช
โบ
บอ
โบ
เบบีบอโบแค่นี้เองพอ
บ โบ เป็นโบโบโบ
พอละ
โบบีบ เป็นโบ บี บีบ บโบ
อย่าเร่งอย่าเร่ง
บีบ บโบบ บบีบบิว
มือไม่ต้องเยอะขนาดนั้นนะครับ
ครับ
โบ เบบอนยอโบ โบบีบอยเบโบ เบ บี บีบอยบอนโบ บีเบบาโบเบบอนเบบีเอบิว ไม่ต้องรีบนะฮะ บอยไม้อ่ะลองใส่ที่ลองใส่คำแต่ว่าให้มีความรู้สึกว่าเรากำลังออกเสียงตัวบอใบไม้อยู่โอเคไหมแล้วบอเบนบอนบอยบอพอเบนซอนยอดอร์ยังไงครับลองดูไหม
โอ เป็นส่วนงอดอสโก
มีตัว R
ครับ
พอเบนซอนยอดอร์สกอลพีนี่ครับ
ครับ Come un sogno d'or scolpito nel core, il ricordo ancor di quell'amor che non esiste
โอเค
più.
ดีขึ้นครับแต่ว่าร้องหนักไป ร้องโฟกัสเยอะเกินไปอย่าโฟกัสตรงนี้
Oh,
โอเมโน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  come un sogno scolpito nel cuore il ricordo ancor di quell'amor che non esiste più. คำต่อกันเป็นยวงเดียวกัน
Come un sogno d'or,
Sogno
come un sogno d'or, scolpito nel cuore, il ricordo ancor di quell'amor che non esiste
คำว่า siste เนี่ยเราจะไม่ว่า
più.
siste เนาะ siste
Si stay.
เราจะไม่ปิด siste no ไม่ตัด
Si stay.
เราไม่ตัดคำนะครับทีนี้ อยากจะบอกว่าเวลาที่เราร้องเนี่ยนะครับ เราก็พยายามรู้สึกเราดูดลมไปข้างในเหมือนกันนะครับแล้วก็ในขณะที่ body เราผลักมาข้างหน้านะครับ ลมเนี่ยดึงไปข้างหลัง Come sogno d'or scolpito nel cuore il ricordo ancor di quell'amor che non esiste più นะเราคุมให้มันนิ่งแต่ตัวเองอย่าพยายามแบบขย่มซักผ้านะครับอย่าขย่มนะครับโอเค
ครับ Come
เดี๋ยวเราว่าโอ้โ
come
แม่ มาครับเพี้ยน
come
ดึงไปข้างหลัง no
come
ตัวเองใช้จมูกฮะ
ครับ
โอ้ no
Come un sogno d'or scolpito nel cuore, il ricordo ancor di quell'amor che non Più.
หนึ่งหายใจฮึบ
Fu la sua vision quando c'è
No, no, no เราไม่อ่านอย่างนั้นครับ
ครับ
อ่าน Fu la sua vision vision vision
Sion ครับ
qual dolce sorriso che
Sorriso che
นะฮะ
Fu la sua vision quando c'è
No, no qual dolce
Qual dolce
เอ้ย sorry
Qual dolce sorriso
ตัวเนี้ยมัน double R sorry so
Sorri
qual dolce sorriso sorriso โอเค
Quando c'è sorriso che più lieta fa.
Sorry che
Che
no che
ถูกไหม Che
che
Che più lieta fa con suo brillar la nostra gioventù.
Che più lieta fa col suo brillar la nostra gioventù. ช้าๆครับ Che
Che più lieta,
più
che più lieta fa con suo brillar la nostra gioventù.
เราไม่อ่าน G O นะ เราอ่านโจ
โจ
จานโจไปเลยเหมือนโจไบเดนเนี่ยนะครับโจโจเวนตู
โจเวน
โจเวนตูนะครับเราไม่อ่าน G O อย่างยี่เสื้อผ้ายี่ห้อ Giordano อย่างที่คนไทยอ่านนะ no เราอ่าน
โจ
Giordano
จอร์ดาโน
อ่าน Giordano
จอร์ดาโน
ให้ Giordano no นะครับ
ครับ
โอเค ทั้งหมด2หน้าสองเที่ยว โอเค
Come
นึกอะไรไม่ออกกลับมาที่จุดเดิม
Come in suo morto scolpito è nel cuore il ricordo ancor di quell'amor che non Esiste più.
One two three.
Fu la sua vision quando un c'è sorriso che più lieta fa.
มันอ่ะ
Con
อ่ะเธอ
ครับ ครับ Che più lieta fa con suo brillar la nostra gioventù.
เห็นไหมง่ายตายโน้ตยังไม่ได้สูงมากแค่ตัวฟาเท่านั้นเอง
ครับ
ถ้าเราร้องคิดว่ามันสูงมันก็จะรู้สึกว่ามันลำบาก
ครับ
แต่เราคิดว่าเอ้ยมันก็คือการร้องให้ต่อกันไปเป็นปึ๊บปึ๊บปึ๊บไปดาดาดีดาดาดาดีดาดาดาดีดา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  ธรรมดา
ครับ
easy easy นะครับก็โอเคก็ลองไปฝึกกันดูนะครับ ส่วนท่อนข้างล่างอันนี้นะครับไปฝึกเองแล้วกันนะวิธีการเหมือนกันหลักการเดียวกัน
ครับ ครับผม
นะครับโอเค นะครับก็เป็นตัวอย่างนะครับในการซ้อมเพลง
ครับ
นะครับคลาสสิกว่าเราควรจะซ้อมแบบไหนควรจะซ้อมยังไงนึกอะไรไม่ออกกลับมาที่จุดเริ่มต้น เริ่มคำว่าอะไรคำว่าโคมใช่ไหม
โอ้ครับ
แล้วก็ทำเป็นโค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  อย่างเงี้ยครับ
Come in sogno ardor.
No no come un sogno d'or ไม่ใช่โดนะดอร์
เออ Come sogno d'or scolpito nel core, mi ricordo ancor di quell'amor che non esiste più. Fu la sua vision quando un c'è sorriso che più lieta fa, col suo brillar la nostra gioventù.
แค่นี้เองนะง่ายจะตายไม่มีอะไรยากเลย
ครับ
นะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับสวัสดีครับ
ครับ ขอบคุณครับ